สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงชาวไร่นะครับที่คุณเห็นนี่คือแผนของศัตรูนะครับ <laughs> วันนี้ลุงก็มาเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับกิจกรรมนี่ก็ให้เล่นมามีอะไรลุงก็เล่นหมดนะครับตัวอย่างเมื่อกี้เห็นแผนของศัตรูลุงหรือยังครับ <laughs> อย่างฮาเลยก็แผนเจ็ดยับ <laughs> โอ้โหเจ็ดยับจริงๆก็แผนนี้ <laughs> ลุงจะประกบตัวยังไงแล้วเนี่ยโอ้ยพวกคุณลุนช่องเอ้ย ก็จะประกบตัวแบบ ใครใครได้คะแนนเยอะก็ประกบไว้ก่อนนะ <laughs> ไอ้แผนแปลกๆอย่างเงี้ยนะมาเจอกับบอลลุงชาวไร่บอลอบตนะ <laughs> น่าจะแพ้ทางลุงนะ <laughs> เพราะลุงเป็นบอลโยนนะ <laughs> เราต้องโยนข้ามหัวกองหน้าเข้าไปนะกองหน้าเขาเยอะดีนะ แล้วถ้าสิ่งสำคัญเลยนะเท่าที่ลุงเจอมานะ กับคนแผนแปลกๆเนี่ยไม่ควรเล่นหน้าหน้าประตูนะเนี่ยเห็นไหมกองหน้าเขาเร็วเขาจะวิ่งตัดได้แล้วลุงต้องกดสามเหลี่ยมค้างไว้แล้วกดเอาให้ประตูออกมาโอเค รู้โอ้โหลุงยังทันอยู่ <laughs> ต่อไปนี่ลุงก็จะเป็นบอลอบตนะโยนอย่างเดียวโยนข้ามเข้าไปนะส่งคืนประตูแล้วโยนนะ <laughs> พนมโดนแน่นอน <laughs> เก็บบอลได้แล้วแทงขึ้นมาสวยมากครับเก็บบอลคลองบอลจ่ายขึ้นไปข้างหน้านะตัวบนว่างแล้วเปิดขึ้นไปแล้วสวยมากๆแล้วไปถึงโอ้โหกดสามเหลี่ยมเบาไปหน่อย <laughs> โอเคพอเราเสียบอลเราก็จะกด X ค้างไว้อ๋อแล้วลุงได้บอลแล้วโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆต่อบอลนะนะลุงเห็นใครว่างลุงก็จะกด X จ่ายนะ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวนๆแล้วก็กด X จ่ายไปเรื่อยๆนะสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับกองหน้าของลุงกับกองหลังของเขาเท่ากันนะครับสี่สี่คนนะ <laughs> มีสี่สี่เท่ากันเลยนะครับ <laughs> คือกองหน้าของเขาไม่ลงมาช่วยไล่บอลเลยนะครับ <laughs> มันก็จะเป็นโอกาสอันดีให้ลุงได้บุกกันนะบางทีลุงก็จะมีห้าคนเดคแคนไรท์ก็จะวิ่งเติมขึ้นมาเป็นห้าตัวนะการลุงบุกของลุง <laughs> หนูโยนยาวอยู่แล้วลุงบอลออกบอลตลอดมงได้ก็เก็บบอลเล่นนะนะ <laughs> ดูจากทรงเขาแล้วนะลุงน่าจะต่อบอลไปเรื่อยๆนะกด X จ่ายสลับกับสามเหลี่ยมจ่ายไปเรื่อยๆนะเพราะในความเป็นจริงถ้าตัวเสมอเท่ากันนะนะเกมบุกกับเกมรับเท่ากันจะเสียเปรียบมากๆเลยนะครับสำหรับเกมรับแล้วนี่ลุงหลุดก็มายิงโอ้โหโดนแขนแล้วโอ้โห มัวแต่โม <laughs> อ่ะมาลุงจะได้ลูกเตะมุมมานะลุงเปิดสั้นอยู่แล้ว <laughs> ลุงยังไม่ได้ฝึกการโยนนะ <laughs> มาเลยดีกว่า เปิดเข้าไปค่อยๆเปิดแล้วดูก็ต่อบอลกด X จ่ายนะแล้วก็กด X จ่ายทีนึงโอ้พอหนุ่มเขาบีบไว้ไว้เขาบีบไว้จะจ่ายไม่ได้เดี๋ยวจะจัดจ่ายคืนหลังไปจ่ายคืนหลังไป <laughs> โอ้ก็โดนแล้วก็ตัดบอลได้ครับนี่นี่ไม่ควรเล่นเลยนะนี่อย่างเงี้ยเนี่ยจ่ายคืนหลังไปลูกจ่ายคืนหลังไป <laughs> ลุงมันบอลอบตอีหนู <laughs> โยนแล้วก็มงเอานะมงได้ก็นี่ไงนะมงได้เก็บบอลเล่นนะแล้วแทงทะลุขึ้นไปข้างหน้าเลยโอ้เขาตัดบอลได้น่าเสียดายจริงๆลูกนี้ตอนนี้ลุงว่าเขาน่าจะหงุดหงิดนิดหน่อยนะกองหน้าเขาไม่ได้เล่นบอลเท่าไหร่ <laughs> โอ้ยเลยเขาได้มาแล้วนะหลุดมาแล้วโอเคเอาบังบอลได้ลุงเสร็จลุงนะ <laughs> ลุงโยนอีกที <laughs> เก็บบอลเล่นเก็บบอลเล่นโอเคเก็บบอลเล่นกระชากหนีไปเลยโอเคจ่ายทะลุไป <laughs> แทงสามเหลี่ยมอีกทีนึงไอ้หลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าโอ้โหเขายังแข็งแกร่งอยู่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เปิดมาก็แย่งกันมงเก็บบอลได้ก็เสร็จลุงลุงก็จ่ายคืนหลังนะพนม ลุงมันบอลเอาบอล <laughs> มอง เก็บบอลเล่นไม่ได้ไม่ได้ก็ประคองนะโอ้โหชุดนี้มาใหญ่เสร็จลุงนะ <laughs> โอเคลุงจะค่อยกด X ต่อบอลไปเลยโอ้โหโล่งเลยครับแล้วทีนี้ไปเลยลูกไปเลยเมสซี่หรือเปล่า <laughs> โอ้ยล็อกไม่ลงมันต้องไปฝึกจริงๆนะเนี่ยการล็อกเนี่ยล็อกไม่ได้เลยเนี่ยไม่ผ่านเขาเลยโอเคลุงก็เก็บบอลเล่นได้นะจ่าย กด X จ่ายไปกดสามเหลี่ยมจ่ายไปโยลูกนี้โอ้โหสวยมากๆเลยโอ้โหวิ่งไม่ทันนะนะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรกด อาร์ หนึ่ง กับ X ค้างไว้เนี่ยมันก็ไล่บอลเองนะ <laughs> โอเคลูกลูกลูกนี้ลูกทุ่มไกลเลยทีเดียวไปเลยโอเคโอ้ยติดเขาน่าเสียดายโอ้เป็นโอกาสที่เขาบุกลุงตัดบอลได้เห็นบุกข้างล่างแล้วเปิดกระตัดสนามมาเลยลุงลุงสวยมากเลยแทงต่อลูกนี้เอาสามเหลี่ยมมันน้ำหนักดีมากๆนะเลวันเลวันทำไงนะเลวันว้า ต้องไปเรียนแล้วแล้วล็อกไม่เป็นนะนะ <laughs> เลยต้องไปเรียนจริงๆเลยนะเนี่ยเอ้ยโอเคตัดได้โอ้หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วโอเคโอเคโอเคขอบคุณ เหนื่อยจริงๆเลย <laughs> จากสถิติเขายังไม่ได้ยิงลุงเลยนะ <laughs> เอ้เป็นแผนที่ดีโอเคเรามาดูแผนเขาอีกทีหนึ่งนะ <laughs> แผนเจ็ดยับ <laughs> โอเค เริ่มครึ่งหลังได้แล้ว มาเรามาสู้กันต่อพ่อหนุ่ม ลุงก็จะเป็นฝ่ายเปิดคืนคือคืนหลังอยู่แล้วลุงเป็นบอลอบต <laughs> บอลเดินสายนะหนูไม่เข้าแย่งเหรอลูกไม่เหมือนจะรู้ว่าลุงจะเปิดนะ <laughs> ไม่เข้าแย่งเลยเว้ย <laughs> โอเคโอเค เสียบอลแล้วลุงก็จะกด อาร์ หนึ่ง ค้างไว้แล้วก็กด X นะเพื่อให้เขาแย่งแย่งบอลเองอัตโนมัติไอ้ลูกตัดบอลได้แทงทะลุสวยมากๆเลยลูกนี้โอเค ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงอ๋อเสียบอลอีกแล้วโอเคลูกยังใช้ความขยันตัดบอลมาได้นะจ่ายบอลเข้ามาโอ้โหจะไปจ่ายตัวไกลทำไมล่ะเนี่ย <laughs> จังหวะนี้แย่งบอลกันแย่งบอลกันใครได้กันโอ้เป็นเขาที่ได้บอลนะนะโอเคลุงต้องตั้งรับแล้ววิ่ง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 หน้าตั้งเลย <laughs> วิ่งหน้าตั้งโอ้ลักษณะนี้ลุงน่าจะได้บอลนะนะโอเคคืนหลังอยู่แล้วพ่อหนุ่มลงบนบอลอบต โยนยาวนะมงโอ้ช่วงนี้เก็บบอลได้สวยมาแทงทะลุขึ้นไปโอเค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 แล้วจ่ายขึ้นหลังไปโอ้ยเสียดายติดนิดหน่อยนะถ้ารู้วิธีล็อกนะ พนมระวังตัวไว้ให้ดีลุงได้ลูกทุ่มแล้วโอเคลุงได้เปิดแน่นอนโอ้โหมีเวลาเป็นทุ่งเลย <laughs> เปิดขึ้นมาไม่ได้มองโอ้น่าเสียดายแย่งบอลแล้วนะไม่ได้ลูกโอ้โหปั๊มแย่งกันกันไม่ได้โอ้ยลุงฟ้งโด่งเลยความแข็งแกร่งสู้กันไม่ได้แต่ไม่เป็นไรลุงมีความขยันลุงมีความขยันตัดบอลมาได้นะ <laughs> พ่อหนม <laughs> ลุงมีความขยันจ่ายคืนประตูแล้วลุงก็จะเปิดโด่งๆขึ้นไปข้างหน้านะบอลเดินสายอย่างลุงนะ <laughs> โอ้ช่วงนี้เก็บบอลไม่ได้เลยข้างหน้าโอเคยังตัดบอลได้จังหวะสอง ค่อยๆจ่ายบอลจะจะเปิดข้ามฝั่งโอ้โหช้าไปหน่อยโดนเขาตัดบอลเขาบุกมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้หนูอย่าพึ่งโอเคลุงตัดบอลได้กูโยนยาวข้ามประสานครับ ปัดประสาทเข้าไป <laughs> โอ้ยเก็บบอลไม่ได้เลยโอเคเก็บบอลจังหวะสองได้แทงทะลุเข้ามาให้กองหน้าแล้วค่อยๆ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 แทงเข้ามาข้างล่างแล้วโอเคหลุดไปแล้วเขาเอาเขาเอาประตูออกมานะ <laughs> เขาไม่รู้หรอกไงว่าลุงเป็นคนขี้จ่ายนะ <laughs> อ่ะเราเมืองนำหนึ่งศูนย์แล้วโอเค เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหต้องบังคับเกมตัวเองแล้วทีนี้บีบตัวเองนะประคับประคองมาให้เขาทำประตูได้นะประคับประคองไว้ประคองไว้โอเค จ่ายคืนหลังแล้วก็ส่งให้ประตูนะลุงก็จะสาดยาวขึ้นไปบอลอบตอย่างลุง <laughs> รอสวนกลับมานะให้เขาบุกขึ้นมา ทดสอบกองหลังเลยลุงตัดมาได้แล้วจ่ายไปแล้วโอ้เขาตัดมาได้เอ้ยอย่าเพิ่งทำลุงอย่าเพิ่งลุงขอโทษลุงขอโทษ <laughs> ตัดมาได้ส่งคืนกองหลังนะครับตอนนี้ลุงฝึกเป็นอย่างนี้แล้วนะครับกองหลังต้องไม่โยนกองหลังต้องไม่โยนโอ้ยตัดบอลหม่งไม่ได้เลยช่วงนี้โอ้โหกองหน้าเก็บบอลมาได้ ปั๊มยังกันโอ้โหเขาได้ก่อนนะนะโอเคโอเคลุงตัดบอลได้อีกทีนึงลุงจะกดสามเหลี่ยมโอ้โห น้ำหนักทิศทางได้เลยลุงจะไม่ล็อกหลบแล้วลุงจะเลี้ยงไปข้างหน้าสื่อๆนี่แหละลุงเอาเขาสไลด์ไปแล้วลุง ลุงจะเลี้ยงเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามาแล้วจ่าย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 แล้วลุงบีบเวลาปั่นโค้งโค้ง ออกเฉยเลย ก็ยิงเข้าก็ปิดเกมไปแล้วโตเอ้ยน่าเสียดายสุยพอหนุ่มเกือบไปนะพอหนุ่มนะ <laughs> กองหลังเก็บบอลได้แล้วก็จะจ่ายคือประตูแล้วว้ายโดนกระตัดมาได้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอย่าดึงอย่าดึงหัวมันดึงหัวมัน <laughs> โอ้โหโชคดีเลยเขาไม่คมเอง <laughs> ลุงพลาดเต็มๆเลยลุง <laughs> ไม่ควรจ่ายคืนกองหลังกันเองนะต้องจ่ายให้ประตูแล้วโยนนะนะ เปิดบอลโด่งขึ้นไปนะลุงก็จะต้องประคองตัวเองเลยนะใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยนะโอเค วิ่งไล่ประคองก็ไอ้ลุงตัดบอลได้เลยแทงมีโอกาสได้แทงสามเหลี่ยมโอ้ยลุกไปแล้วลุกไปแล้วโอ้ยอะไรหลำหน้าโถ่เอ้ยน่าเสียดายจริง <laughs> อีพนม <laughs> สุยนะเนี่ยสุยนิดเดียว ดีแล้วเนี่ยใกล้จะหมดเวลากระเป๋าสักทีเนี่ยกรรมการเอ้ย โอเค โอ้เรียบร้อยลุงก็ชนะเข้าไป หนึ่งศูนย์ นะกับแผนเจ็ดยับของเขานะ <laughs> เจอแผนอย่างนี้จะเล่นต่อสั้นหน้าประตูนะครับโยนบอลยาวข้ามหัวกองหน้าเข้าไปนะครับเห็นผลทีเดียว <laughs> ขอบคุณมากที่รับชมนะครับแต่แต่คลิปยังไม่จบนะครับลุงมีเป้าหมายที่จะทำเหรียญให้ได้ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะนะ <laughs> แล้วลุงก็จะทำคลิปสุ่มนักเตะให้ดูกันนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ